RMUTT News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดช งามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา 19:30 น.ที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว 89.5 MHz
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะฮะวันนี้พบกับผมเดียวธีรเดช งามเหลือครับ
กับอริศรา อัฉริยะศิลป์ค่ะ
ตกลงจำนามสกุลตัวเองไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยห้
จำได
รือว่าตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้น
<laughs> คุณผู้ฟังครับ
สะดุดนิดนึงไม่พลาดหรอกนะ
วันนี้เนี่ยเรามีประเด็นที่เรียกได้ว่าสังคมกำลังเป็นห่วงอยู่ในขณะนี้แล้วก็ มี คนเนี่ยพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันจะมีผลโดยตรงกับ
<laughs> ค่ะ
แม้แต่ว่าตัวคุณผู้ฟังเองหรือว่าลูกๆของคุณผู้ฟังนะฮะเพราะว่าเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาไปโรงเรียน ประเด็นข่าวที่มีคนพูดถึงกันเยอะคือเรื่องของโรคมือเท้าปากใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ โรคมือเท้าปากอันตรายมาก ตอนนี้โรงเรียนในประเทศไทยเนี่ยปิดไปแล้วหลายโรงเรียนเป็นร้อยโรงเรียนแล้ว
อืม
โรงเรียนเก่าสมัยเด็กๆก็ปิดด้วยเหมือนกัน
ได้ยังไง โรงเรียนอะไร
วัฒนาวิทยาลัย
อ๋อปิดด้วยเหรอกรุงเทพนี้ปิดประมาณเกือบ30โรงเรียนได้
ปิดด้วยค่ะ ค่ะ ปิดเยอะค่ะ
อืมแล้วยังไงต่อฮะ
ก็โรคมือเท้าปากนี่มันก็ กลุ่มเสี่ยงเนี่ยเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าจะอยู่ ช่วงอายุประมาณไม่เกิน12ปี
ครับ
คือเสี่ยงมากที่สุดคือเด็กที่ อายุไม่เกิน5ปีแต่ว่า
อ่า
ตอนหลังมาเนี่ยคือเชื้อมันอาจจะกลายพันธุ์ด้วยแหละ
อืม
กลายพันธุ์ทำให้เด็กอายุไม่เกิน12ปีเนี่ย ติดเชื้อได้ด้วย รวมทางผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่
อืม
มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ประมาณ 50%
อืมใช่50% ตรงนี้เนี่ยแม้แต่ว่าพวกเราเองที่คิดว่า
อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแต่บางทีหากว่า น้องๆหนูๆหรือว่าลูกของคุณผู้ฟังเองไปโรงเรียน แล้วไปจับกับพวกสิ่งของต่างๆเช่นพวกของเล่น
ค่ะ
โรงเรียนในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีของเล่นเยอะเยอะกว่าโรงเรียนที่อยู่ ตามต่างจังหวัดด้วยซ้ำไป
ค่ะ
หากว่าลูกๆเนี่ยไปสัมผัสโดยที่ไม่ได้มีการล้างมือทำความสะอาดให้ดีตามสุขอนามัย อาจจะติดเชื้อและก็มาแพร่ต่อได้
แล้วก็จะระบาดหนักในช่วงหน้าฝนด้วย
มันก็คือจะเกิดช่วงในฤดูฝน
ค่ะ
แต่ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีความมั่นใจนะครับว่าโรคนี้จะหายไปเอง แล้วก็จะ กลับ คืนสู่ปกติเนี่ยภายในเดือนสิงหาคมซึ่งก็คืออีกไม่กี่วันที่จะถึง
ค่ะ
ครับอย่างวันนี้คือวันที่เท่าไหร่นะ21ใช่ไหม
21
21ถ้าเกิดบอกว่า เดือนสิงหาคม จะปกติแล้วนั่นหมายถึงว่าเหลือเพียงแค่9วันเท่านั้นเอง
ค่ะ
9วัน10วัน
แต่ว่าก็ ยังประมาทไม่ได้
เรื่องความประมาทนี่ถือว่าสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ก็มีวิธีการครับว่า คุณผู้ฟังครับต้องบอกลูกๆนะครับว่าควรที่จะเรียนรู้เรื่องของวิธีการล้างมืออย่างถูกวิธี หรือว่าจะลองดูก็ได้ฮะเข้าไปใน Google หรือว่าเข้าไปใน YouTube เนี่ย ไปดูตัวการ์ตูนครับที่กองสาธารณสุขแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับเขาได้มีการจัดเตรียมเอาไว้มีตัวอย่างครับอย่างเช่น ทางด้านของเทศบาลตำบลด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ นำความรู้ครับเพื่อที่จะป้องกันการระบาดของโรคมือเท้าปากให้ด้วย แล้วก็ยังมีศูนย์เด็กเล็ก ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพงที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ก็นำพวก เครื่องเล่นของเด็กเล็กแล้วก็อุปกรณ์การเรียนครับมาทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ป้องกันโรคมือเท้าปากหลังจากที่พบการระบาดในหลายพื้นที่
อืม โรคมือเท้าปากมันมาจากเชื้อไวรัสตัวไหนพี่เดียว
ชื่อเอนโทอะไรนะ
เอนเทโรป่ะ
เอนเทโร ไวรัส
อืม
ชื่อมันค่อนข้างยากน้องออนมีชื่อที่ถูกต้องไหม
ใช่เขาบอกว่ามันคือเชื้อไวรัสเอนเทโร
เอนโทโร 71ใช่ไหม
ใช่ ใช่71 ค่ะ
แต่ว่าเมืองไทยไม่ใช่71เมืองไทยนี่เป็น A6
เมืองไทยเป็น ใช่เป็น A6 71นี่มันจะแพร่ระบาดในเวียดนามตอนนี้เวียดนามกัมพูชา
เออ เออ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วด้วย
เออ
แต่ว่าประเทศไทยยังไม่พบไอตัวเชื้อไวรัสเอนเทโร71ยังไม่พบค่ะแต่ว่าตัวเชื้อไวรัสเอนเทโร71เนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดมือเท้าเปล่าอย่างเดียวแต่ว่าทำให้เกิดกล้ามเนื้ออักเสบเป็นโรคหัวใจตับอ่อนอักเสบ
อืม อืม อืม
เนื่องจากว่ามีสมาชิกเนี่ยมันเหมือนแบบเชื้อแต่ละตัวมารวมกันน่ะหลายๆตัวมันทำให้เกิดจากมือเท้าปากไปเป็นพวกโรคหัวใจกล้ามเนื้ออักเสบตับือ่อนอักเสบอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
อืม อ ม อืม คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังครับปกติแล้วเล่นพวก Facebook Social Network นะฮะก็จะเห็นว่ามีคนเนี่ยส่งภาพต่อกันมาค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยคือมีเด็กเนี่ยอาการแบบว่าปากพองลิ้นไก่พองนะครับมือพอง
ค่ะ อืม
คือผมไม่แน่ใจเนี่ยว่ามันเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือเปล่าแต่ว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับทางด้านนายแพทย์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพวกโรคพวกนี้นะ บอกว่าอย่าไปเชื่อมาก
อืม
ซึ่งบางทีมันน่ามาดูมันน่ากลัวเกินไปเขาบอกว่าอย่าไปตื่นตระหนกฮะแต่เราเองเนี่ย
ค่ะ
พอรู้ว่าโรคมือเท้าปากคนติดไปแล้ว10,000 กว่าคนน่ะ
อืมหมื่นประมาณ13,000กว่าคน
เยอะไปเปล่า10,000 กว่าคนนะแล้ว กระทรวงสาธารณสุขยังบอกว่าจะไม่ให้เกิน 18,000 คน
แต่ตอนนี้มันจะ14,000นะมัน 13,918คน
โอ้โหเยอะมากอ่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ทำให้คนแบบตื่นตระหนกได้ยังไง
ใช่
จะมาวานสื่อเหรอบอกว่าสื่อช่วยบอกหน่อยซิว่าอย่าทำให้คนตื่นตระหนกแล้วความเป็นจริงมันเป็นยังไงอ่ะใช่ไหม
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อวันที่ 16 17 ที่ว่ามีเด็กเสียชีวิตได้1คนน่ะ
ค่ะ
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะ แต่ว่า มีคนสงสัยว่าอาจจะเสียชีวิตจากโรคมือเท้าปากเป็นรายแรกของประเทศไทย
แต่ก็ยังไม่ชัดเจน
แล้ว เขาบอกว่าต้องรอผลการตรวจสอบ5วันไง
ค่ะ
วันจันทร์เหรอต้องรอถึงขนาดนั้นเลยถึงว่าจะรู้ว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
อืม
แล้วเขาบอกว่าวิธีการป้องกันคือล้างมือให้สะอาดใช่ไหม
ใช่
อาจจะใช้สบู่คือผมถามคุณหมอที่เขารู้เรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
บอกว่าล้างมือให้สะอาดก็เพียงพอแล้ววิธีการอะไรที่โรงเรียนติดเชื้อโรคตรงนี้ ที่ว่าต้องปิดโรงเรียนแล้วทำความสะอาดถูกต้องแล้วหรือยังผมก็ถูกต้องแล้ว
ค่ะ ก็ถือว่าระบาดหนักเหมือนกันหลายโรงเรียนเลย
ฮะ ครับส่วนบ้านไหนที่มีคนติดเชื้อนี้ ไม่จำเป็น
คนในบ้านสมาชิกในบ้านก็มีสิทธิ์เสี่ยงประมาณ 50% ที่จะติดเชื้อนี้ด้วย
คนในบ้านหมายถึงว่าผู้ใหญ่นะฮะ
ใช่ค่ะ
น้องออยก็สามารถติดได้เมื่อวานนี้มีอาการไม่ใช่เหรอ
หืม
อ๋อที่บอกคันๆอะไร
มันคันด้วยเหรอว่างูเท้าปาก
ไม่รู้ไม่เคยเป็นแต่ถามคุณหมอคุณหมอว่า คือถามคุณหมอไปว่าไอ้อีสุกอีใสเนี่ย มันเป็นเชื้อโรคแบบไหนยังไงแล้วมีโอกาสเป็นอีกไหม
อืม
หมอยกตัวอย่างว่าอย่างโรคมือเท้าปากถ้าเกิดว่าคนเคยเป็นแล้วเนี่ยอนาคตอาจจะไม่เคยเป็นเลยก็ได้อาจจะไม่เป็นอีกว่างั้น
อืมก็คล้ายๆกับอีสุกอีใสเพราะว่าเคยได้ยินเหมือนกันว่าเพื่อนเป็นแล้วแล้วก็เป็นอีก
ใช่ เหรอ
ใช่
โม้แล้ว
จริงเพื่อนบอกเป็นแล้วเป็นสองรอบ
ไม่เขาเรียกว่างูสวัสด์
ไม่ใช่งูสวัสด์
มาเถียงอีก
<laughs>
<laughs> ไม่ถามหมอไง
เป็นอย่างอีสุกอีใส
เคยเป็นแล้วตอนเด็กๆอีสุกอีใส
ทรมานเนอะ
ทำไมเรียกอีสุกอีใสหม
คุณสุขคุณใสอะ
อเรียกว่าสุกกับใสนะ
สุขกับใสเหรอ
เดี๋ยวว่า
ยังมีรอยแผลเป็นอยู่กลางหน้าผากอยู่เลยเนี่ย
โม้เปล่า
อ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ตรงเนี้ยตรงช่วงเนี้ย
ใช่เหรอ
อืม
ไม่ใช่สิวเหรอ
ไม่ใช่อีสุกอีใสแกะเมื่อก่อนนี้ชัดกว่านี้แต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอก็ช่วยทำให้มันตื้นขึ้น
สิวแล้ว
นะวิวัฒนาการทางการแพทย์เห็นไหม
ครับถามหมอเนี่ยหมอบอกว่า สุกใสอ่ะ ตอนเด็กเป็นใช่ไหมฮะแต่พอโตมาเนี่ย คือว่าเชื้อมันยังมีอยู่ในร่างกายเรา
อืม
โตมาเขาไม่เรียกว่าสุกใสละเขาจะเรียกว่า งูสวัสด์
อืม
เป็นเชื้อเดียวกัน
พี่ชายเคยเป็น
งูสวัสด์ท่าทางจะแสบใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่ามันจะคันแล้วมันก็จะแสบมันจะพองๆเหมือนเป็นตุ่มน้ำใสๆอะค่ะพอมันแตกมันก็จะแสบๆคันๆอะแต่เขาบอกว่าห้ามไปเกาถ้าเกาแล้วยิ่งลาม
ยิ่งลาม แล้วก็เหมือนกันฮะโรคมือเท้าปากเนี่ยคนที่เคยเป็นแล้ว อนาคตที่ถามหมอว่า โตมาเป็นได้ไหมก็มีส่วนเพราะว่าเชื้อโรคพวกนี้มันอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วแต่แค่ว่าพอเราโตมาร่างกายมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสภาพ
อืม มีภูมิต้านทาน
มีภูมิต้านทานที่ดีนะฮะก็ จะรับมือกับพวกเชื้อโรคพวกนี้ได้
แล้วมันคล้ายๆกับพวกแผลร้อนในไหม
ไม่เคยเป็นไงเคยเป็นแต่เป็นสุกใส
แผลร้อนในที่มันเป็นแบบว่าพองๆในปากอะ
ตรงนี้เป็น
แต่ว่าดูในภาพมันเหมือนกันเลยนะ
ก็เป็นเรื่องที่คนสงสัยกันไงว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเด็กเป็นแล้วเนี่ยอาการเป็นยังไง มีไข้ไหม มีผื่นขึ้นไหม
อืม
แล้ว ต้องใช้ยาอะไร
แต่เขาบอกว่าถ้าเด็กที่เป็นเนี่ยจะมีอาการซึมมีไข้ เริ่มมีไข้แล้วก็จะซึมๆไม่ร่าเริงเป็นปกติ
เหมือนมีไข้ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีตุ่มขึ้นไหม
ก็จะมีเหมือนเป็นผื่นคือมันจะเริ่มจากพวกผื่นเป็นเหมือนผื่นขึ้นมาก่อนมือปากอะไรอย่างเงี้ย
ตามมือ ในน้องแรกดิน
ไม่มี
ก็สังเกตอย่างนี้ฮะว่าถ้าเกิดว่าเด็กมีอาการนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็ให้ช่วยกันเฝ้าระวังเอาไว้ แล้วก็ พอเด็กเป็นขึ้นมาแล้วหากว่าไม่รีบไปรักษา อาการก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันแต่คุณหมอบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ารักษาตัวดีๆล้างมือนะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือทำตามสุขอนามัยเลย5 วันก็หายไปเอง
ก็คือรักษาความสะอาดของตัวเอง
ใช่ มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเข้าใจอยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่าห้ามกินยาสเตียรอยด์เอง
นี่สำคัญมาก
ค่ะ
ห้ามกินยาที่เกี่ยวกับ สารสเตียรอยด์เพราะว่าจะไปส่งผลกระทบต่อร่างกายอาจจะทำให้ถึงขั้นว่าเป็นหนักกว่าเดิมได้
ถึงเสียชีวิตได้ ก็คือถ้าเป็นเนี่ยไปพบแพทย์ดีกว่า
นี่ ใช่
ค่ะ
ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยที่ไหนบ้างนะที่มีที่เป็น
ที่ เวียดนามกัมพูชา
เวียดนามกัมพูชา
แต่เขาเป็นหนักนะ
รู้สึกว่า71ในประเทศไทยไม่พบมั้งแต่ผมไม่รู้เนี่ยทางการเขาพูดจริงขนาดไหนไง
ไม่พบค่ะไม่พบ อืม
ใช่ไหมฮะที่บอกว่าอย่าไปตื่นตระหนกอ่ะโหคนเป็นหมื่นกว่าคนครับขอร้องฮะ
น่าตกใจค่ะน่าตกใจมาก
คือจะมาพูดอย่างนั้นได้ยังไงคุณต้องบอกวิธีการป้องกันใช่ไหมฮะบอกอย่าตื่นตระหนก 14,000 ใช่ไหม แม้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการป้องกันว่าไม่ให้เกิน 18,000 อย่างเงี้ย
อืม
เยอะไหมตัวเลขถือว่าเยอะนะ
เยอะมาก18,000นี่ก็อีกประมาณ400คนเนี่ย18,000แล้วนะ
อือฮึ ถือว่าเยอะมากครับผม
อันนี้ตัวเลขเมื่อ2-3 วันก่อนนะคะแต่ว่าณวันนี้เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้
ก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้ครับว่าคือแพทย์เนี่ยบอกว่าโรคมือเท้าปากเป็นโรคที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลอย่างที่น้องออยบอกไปแล้วก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติปลายเดือนสิงหาคมนี้แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับโดยที่มีการสั่งทุกพื้นที่จับตาเฝ้าระวังโรคแบบวันต่อวันหากว่าพบคนป่วย10คนต่อวัน ก็จะให้มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคและก็รายงานสถานการณ์ของโรคมายังส่วนกลางด้วย ส่วนผู้เชี่ยวชาญทางด้านของไวรัสวิทยาภาควิชากุมารแพทย์กุมารเวชศาสตร์นะฮะของ
ค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุว่าพบมีการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัส โดยเฉพาะในเด็กอายุต่ำกว่า5ปีซึ่งยังไม่มีภูมิคุ้มกันโรค
อืม
5ปี เราเท่าไหร่แล้ว
ไม่บอก
ก็ยังพอที่จะมีภูมิคุ้มกันได้
แต่ว่าผู้ใหญ่ก็อย่าประมาทค่ะผู้ใหญ่ก็มีสิทธิ์ที่จะติดได้
ครับ เอาล่ะนอกจากเรื่องของภายในประเทศแล้วมีเรื่องของต่างประเทศที่เป็นประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วน้องออยก็ได้ดูคลิปไปแล้วว่า ฝรั่งเนี่ยเขา ชื่นชอบภาพยนตร์เหมือนกับคนไทย
ค่ะ
แล้วก็ไปชมภาพยนตร์เรื่องของ Batman
Batman
The Dark Knight Rises
ใช่
Rises หรือว่า Rise Rise
Right
ไม่บางที่มันเขียนว่า Rise Rise
The Dark Knight Rises
Rise
Rise
Rise โห
<laughs> โหน้ำลายพุ่งใส่หน้าเลยเนี่ย
ชื่อ ก็เป็นรอบปฐมทัศน์นะครับที่มีการเปิดฉายตอนเที่ยงคืนเนี่ยที่
ค่ะ
ติดกับเมืองเดนเวอร์
ก็คือที่
ในรัฐโคโลราโด
ใช่เมืองออโรรา
ออโรราโหจำได้เลยนะน้ำแร่ออร่า
ใช่จำได้แม่นเลย ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องนะคนละเรื่อง
ออโรรา
ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจ เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตถึง12รายด้วยกันถือว่าเยอะนะคะ
ครับ บาดเจ็บอีกเท่าไหร่นะฮะ
อีก50
ตัวเลขก็ประมาณ59หรือ60คนนะครับ
อืม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งไป12คนบางข่าวบอกว่า14คนนะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือเรายืนยันว่า12คน แล้วก็คนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายเจมส์ อีแกนโฮมส์นะฮะอายุเพียงแค่24ปี
อืม 24
คนนี้เนี่ยเขาเรียนในระดับปริญญาเอกนะฮะ
ค่ะ
ทั้ง
24นี่เป็นโหจะด็อกเตอร์แล้วเหรอ
ใช่ฮะเรียนระดับปริญญาเอก ภาควิชาที่เกี่ยวข้องกับประสาทวิทยาด้วยแต่ว่าเขาเนี่ยเรียนไม่จบนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าจะถูกขับกับภาควิชานี้
อืม ค่ะ
แล้วเพื่อนบอกว่านายโฮมส์คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวเงียบส่วนใหญ่แล้วก็จะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์
อืม ค่ะ
ทีนี้ไอ้เรื่องราวเนี่ยว่า ประชาชนนะครับกำลังชมภาพยนตร์เรื่องแบทแมนภาคล่าสุดอยู่ดีๆมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ว่ามันมีเสียงปืนดังๆใช่ป่ะ
ใช่
ก็ได้ยินเสียงปืนยิงใส่
อืม
จริงๆเลย
เขาบอกว่าจากข่าวที่รายงานนะคะบอกว่าประมาณ20นัด
ใช้ปืนไรเฟิล
อืม
กับปืนสั้นใช่ไหม
ค่ะ
ยิงกราดยิงใส่คนน่ะ ตายไป12 หลังจากนั้นเนี่ยคือเจ้าหน้าที่สามารถที่จะจับกุมตัวนายโฮมส์ไว้ได้ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยก็พบปืนกับปืนไรเฟิลนี่แหละ
12 ค่ะ อืม
แต่มัน เนี่ยพอเข้าไปตรวจสอบอะภายในบ้านภายในอพาร์ตเมนต์ของนายโฮมรู้ไหมเป็นยังไง
ก็เจอปืนอีก
เขาทำกับดักเอาไว้กับดักสารเคมีพวกระเบิดพวกอะไรเงี้ย
อื
เพื่อที่จะดักเจ้าหน้าที่อ่ะ
ม ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายบรรดาผู้ที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นในประมาณ5หลังได้ให้ออกจากพื้นที่
อืม
วางแผนเขาเชื่อว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นโจ๊กเกอร์ เคยดูปะ
เคยดูไม่แต่กำลังคิดอยู่ว่าคือเขาต้องมีปัญหาทางจิตอะคนเนี้ย
ไม่รู้เรื่องอะไร คือเขาย้อมผมสีด้วยสีแดงมั้งแล้วเขาคิดว่าตัวเองเขาเป็นโจ๊กเกอร์
อืม อืม
เอามาจากภาคที่แล้ว
ค่ะ
แล้วใช้ปืนเนี่ยกราดยิงใส่อ่ะ ทีนี้ คนที่เรียนระดับปริญญาเอกเนี่ย
เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าคนที่เรียนสูงสูงบางคนอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เคยเห็นเยอะเหมือนกันผมเรียนแค่ปริญญาโท
เป็นป่ะ
เออ
แต่ก็แปลกนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าไปในโรงหนังเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้เข้าไปเพื่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นความบันเทิงอ่ะเนาะก็ไม่มีใครที่จะระวังตัวขนาดนั้นเราไม่มีใครที่มันไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นว่าไปกราดยิงในโรงหนัง
อืม อืม อืมไปอ่านในพันทิปอ่ะ บอกว่าหนังเรื่องนี้กูทำแบบเสียงกระหึ่มเน้นเสียงมากเลย
อื
แล้วไปพูดคุยนักวิชาการทางด้านของภาพยนตร์ใช่ไหม
ม ค่ะ
ผมว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะว่าพอดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยทำให้หัวจิตหัวใจเรารุนแรงไม่ใช่ อันนี้
เขาเป็นมาก่อนหน้านั้นแล้วบวกกับว่า เออแต่ทำไมเขาถึงเลือกหนังเรื่องนี้อ่ะ
เขาชอบมั้ง เขาชอบเลยเพราะเขาดูมาจากภาคที่แล้ว
แปลก แล้วก็ใช้จังหวะช่วงที่หนังยิงกันในหนังเนี่ยแหละที่เสียงดังๆเนี่ยแล้วก็ยิงจริงๆอ่ะ
อ๋อ
น่ากลัวค่ะ
น่ากลัวมากอะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ สหรัฐอเมริกานะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องอื่นบ้างดีกว่า
มีเรื่องอะไรอีกพี่เดียว
ประเด็นที่เชื่อว่าหลายคนคงที่จะ ติดตามกันแล้วก็มีความเป็นห่วงกัน เพราะว่าเรามีความคืบหน้านะครับของอาการอาพาธของพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณ
ค่ะ
ปริสุทธโธ เจ้าวาดวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับคือทั่วไปในอาการดีขึ้น
อืม
แล้วแพทย์ก็ได้นำเครื่องเขย่าปอดมาใช้เพื่อที่จะช่วยระบายเสมหะด้วย
ค่ะ
รายละเอียดฮะก็คือที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลมหาราชนะคะนครราชสีมาเนี่ยก็ได้รายงานอาการของหลวงพ่อคูณขณะนี้โดยที่นายแพทย์ พินิจใจนาคพันธ์นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดซึ่งเป็นแพทย์ประจำตัวก็ได้บอกว่าอาการทั่วไปของหลวงพ่อคูณเนี่ยดีขึ้นต่อเนื่องเลยแล้วก็รู้สึกตัวดีนะคะแพทย์ได้หยุดให้ยาปฏิชีวนะผ่านทางหลอดเลือดดำแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ โดยที่หลวงพ่อคูณได้รับยาครบประมาณ14วันแล้วนะคะแต่ก็ยังต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดเพื่อระวังอาการแทรกซ้อนต่างๆที่จะตามมาด้วยหลังจากที่หยุดยาปฏิชีวนะแล้วเนี่ยแล้วก็รอดูอาการต่อเนื่องอย่างน้อยอีก1สัปดาห์จึงจะประเมินสภาพร่างกายของหลวงพ่อคูณอีกครั้งว่าอาการจะดีขึ้นแล้วก็อนุญาตให้กลับวัดได้หรือยัง
สาธุครับขอให้หลวงพ่อ
ค่ะ
หายป่วยไวๆนะผมเนี่ยเคยไปทำรายการตอนนั้นอยู่ช่อง3เนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้แหวนจากท่านท่านสวมให้กับมือเลย
อืม โชคดีมากโชคดีค่ะ
ตอนนี้แหวนก็ยังอยู่นะ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อยู่ที่บ้านอีกหลังนึงไงเก็บเอาไว้แบบว่าไว้บูชาแต่ว่าเมื่อก่อนจะใส่ตลอดเลยเพราะว่า
อื ม
นิ้วยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ช่วงนั้นน่ะผอม ตอนนี้ผอมกว่า
<laughs> ผอมกว่า
ของมา
กล้าพูดมาก ค่ะ
นั่นเลยฮะ
เรื่องอะไรต่อคะ
อีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องมาพูดคุยเหมือนกันเพราะว่ามันเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือว่าในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความคืบหน้า ของเหตุการณ์ วางระเบิดเนี่ยคาร์บอมที่ภาคใต้ที่หน้าร้านคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ค่ะ อืม
แล้วก็
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่วันศุกร์
อืม
ใช่ไหมคะเป็นเหตุการณ์ตอนเช้าแต่ว่าเมื่อตอนเย็นของเมื่อวานเนี้ยก็เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกัน
อ่าฮะ เป็นยังไง
ที่รถหุ้มเกราะอ่ะ
อ๋อ
อืม
ไงต่อ ไม่ได้ตามข่าวนี้
ตัว ก็นั่นแหละก็เป็นเหตุการณ์แบบลอบวางระเบิดเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ใช่
เออมันช่วงเดือนรอมฎอนนั้นถือศีลอดเนี่ย่ของผู้ก่อการร้าย
ใช ของ ใช่เดือนรอมฎอนเนี่ยนะคะก็คือเดือน9ของปฏิทินอิสลามเนี่ยเป็นเดือนที่
อืม
ชาวมุสลิมถือศีลอดทั้งเดือนก็ เดือนนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าเดือนบวชของคนอิสลามนะคะเป็นเดือนที่สำคัญที่สุดเดือนหนึ่งเนื่องจากว่าชาวมุสลิมจะต้องปฏิบัติเพราะว่าเป็นศาสนบัญญัติของเขาด้วยการงดอาหารทุกชนิดรวมถึงน้ำดื่มในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกดินนะคะรวมทั้งให้อดทนต่อสิ่งรอบตัวหยุดทำความชั่วแล้วก็ออกห่างจากสิ่งของหรือว่าคนที่จะชักนำไปสู่การฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าไม่ว่าจะโดยมือเท้า
อืม
ตาหูแล้วก็ปาก
อืม
เนี่ยแหละคือคำว่ารอมฎอนการถือศีลอดของชาวอิสลาม
อืม อืม แต่ที่เกิดเหตุที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับเมื่อมีการตรวจสอบไปถนนทุกสายและก็สถานบันเทิงทุกแห่ง ในตัวอำเภอสุไหงโกลกก็เงียบเหงาอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียไม่กล้าเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเหมือนกับเช่นปกติด้วย
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ได้เกิดเหตุระเบิดในรถกระบะที่ถนนเจริญเขตก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บ8คนด้วยกัน แล้วผู้ประกอบการสถานบันเทิงเนี่ยบอกว่าหลังเกิดระเบิดในรถกระบะทำให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่อยู่ใกล้กับพรมแดนสุไหงโกลก ยกเลิกการเดินทางเข้ามาทันทีเพราะว่าไม่มั่นใจความปลอดภัย ก็ส่งผลให้ธุรกิจในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะฮะค่อนข้างที่จะซบเซา ขณะที่หน่วยงานความมั่นคงจังหวัดนราธิวาสก็ได้มีการตั้งด่านตรวจแล้วก็ลาดตระเวนในตัวอำเภอสุไหงโกลกด้วย เพื่อที่จะตรวจตราหาสิ่งผิดปกติและก็วัตถุต้องสงสัยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเพื่อที่จะป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีลอบสร้างสถานการณ์ซ้ำรอย
อืม ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก
ฮะ
ค่ะ
นะครับน้องวายมีปิดท้ายเรื่องอะไรไหม
เรื่องของที่ไออ่านเจอนะคะเรื่องของน้ำแข็งที่มันละลายอ่ะธารน้ำแข็งแตก
โอ้
ก็ดาวเทียมอควาขององค์การนาซาเนี่ยได้ภาพของแผ่นน้ำแข็งที่แตกออกจากกันเนี่ยนะคะกลายเป็นเกาะขนาดใหญ่บริเวณส่วนปลายสุดของธารน้ำแข็งปีเตอร์แมนเนี่ยมันชื่อธารน้ำแข็งปีเตอร์แมน ทางตอนเหนือของเกาะกรีนแลนด์นะคะมีขนาดกว่า120ตารางกิโลเมตรก็คือมันมีขนาดใหญ่กว่าเกาะแมนฮัตตัน2เท่าอ่ะ
อืม อืมใหญ่มากอ่ะ
ตอนนี้เป็นที่น่าเป็นห่วงมาก ค่ะ
เคยนั่งคุยบนรถกับน้องออยมานะฮะก็แบบรู้สึกกลัวว่า โลกมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
แล้ว พอโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยวิทยาศาสตร์มันช่วยตรวจสอบได้ไงจาก กล้องใช่ไหมฮะดาวเทียม
ค่ะ ใช่ดาวเทียม
ที่อยู่บนอากาศเนี่ย เห็นนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงของโลกนั้นมันน่ากลัวยังไง ยิ่งธารน้ำแข็งมันละลายไปมากเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่ทำให้น้ำมันท่วมโลกมันก็มีโอกาสสูงมากเหมือนกัน
ใช่ คือนักวิชาการเขาบอกว่าจริงๆแล้วธารน้ำแข็งมันละลายเป็นปกติแต่ว่าครั้งนี้มันละลายแบบผิดปกติคือมันใหญ่กว่าเดิม
อืม อืม
ละลายออกมาเป็นเกาะเกาะหนึ่งใหญ่กว่าเกาะแมนฮัตตันอีกอ่ะน่ากลัวนะคะ
อืม อื ม
แมนฮัตตันสองเกาะอ่ะ
อืม
อืม
ยังไงก็ต้องช่วยรักษาโลกเอาไว้เนาะ
ใช่
เอาถ้าเวลาเหลือน้อยแล้วครับยังไงก็แล้วแต่ฮะต้องขอบคุณคุณผู้ฟังอย่างยิ่งนะครับที่ติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธัญบุรีนะครับขอบคุณบริษัท JS 91 วันเสาร์หน้ามาเจอกันใหม่นะฮะกับเราทั้งสองคนนะครับผมเดียวธีรเดช
ค่ะ
งามเหลือ
ค่ะกับออยอริสราค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
RMUTT News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดช งามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา 19:30 น.ที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว 89.5 MHz